เริ่มจับเวลาครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ดินแดนงานเพลงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิต ทุกท่านจะได้อิ่มเอิบกับบทเพลงหลากหลายอารมณ์ไม่ว่าจะซึ้งหัวเราะอารมณ์ดี ทางเราจัดให้นะครับ
อุ๊ย ดูสิแก อุ๊ย ดูสิแก คนนั้นน่ะ หน้าตาดีอ่ะ คนนั้นก็น่ารักนะไอ้
หยุดเลยเธอสองคนน่ะฉันหน้าตาดีกว่าอีก
ใช่ใช่เทียบกันไม่ติดเลย
พวกเธอหยุดเลย วันนี้มางานเพลงก็มาฟังเพลงกันสิ คุยอะไรกัน
อืม โดนว่าเลย
ฟังเพลงก็ได้
ธรรมศาสตร์รักกัน ธรรมศาสตร์รักกัน พร้อม สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม
ฟังเสียงเพลงเพราะหัวใจมันร้องมันเร้า คิดถึงที่กอดฟ้าเก่าที่ริมฝั่งเจ้าพระยา ก่อนนั้นสุขนัก เมื่อเราเป็นนักศึกษา ใช้ไฟชีวาสำราญเริงร่าทุกวันสำราญเริงร่าทุกวัน
เริงร่าทุกวัน
เริงร่าทุกวัน
เดือนนี้ปีโน้นคิดไปใจโหนโยนหาย เสียดายวันก่อนสอนงานหญิงตันไทย วิชาบัดนี้เมืองนั้นจิตใจยังฝันเฟื่องฟ้า เห็นเดือนดาราฟ้าธรรมศาสตร์สวยครันฟ้าธรรมศาสตร์สวยครัน
ธรรมศาสตร์สวยครัน
ธรรมศาสตร์สวยครัน เพลงนี้เพลงเราธรรมศาสตร์พวกเราเจ้าของคำร้องทำนองเรียกมันร้องพี่น้องให้มา มาเริ่มมารำทำเพลงบรรเลงประโลมชีวามาสู่ภาษาใจว่า
ธรรมศาสตร์รักกัน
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 งามนักงามนาอาถรรพ์ในฟ้าแดงเหลือง ฝันไปแต่ของเขายังสุขไปกับเรื่องรักเรา พี่เอ๋ยพี่น้อง จิตใจยังร้องเรียกน้อง รักภูมิลำเนาเลืองแดงแดนเก่านิรันดร์เลืองแดงแดนเก่านิรันดร์
แดนเก่านิรันดร์
แดนเก่านิรันดร์
แดนเหลืองแดนนี้เสรีมันชี้ชวนช้ำที่ลงชมแห่งสีสักที่ยืนเป็นหลักรัฐไทยกราฟ้า ลั่นร้องลงอยู่ยองยอดไว้แม่กายเราไล่หัวใจยังไฟสัมผัสหัวใจยังไฟสัมผัส
ยังไฟสัมผัส
ยังไฟสัมผัส
เพลงนี้เพลงเราธรรมศาสตร์พวกเราเจ้าของคำร้องทำนองเรียกน้องพี่น้องให้มา มาเริ่มมารำทำเพลงบรรเลงประโลมชีวามาสู่ภาษาใจมาธรรมศาสตร์รักกัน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 
ตายแล้ว โธ่ คนหล่อไม่น่าตื่นสายเลย ป่านนี้เพื่อนๆคงกำลังพานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอื่นเดินเยี่ยมชมงานเพลงกันแล้ว
เฮ้อ มหาลัยช่างกว้างใหญ่ ทำคนสวยหลงซะละ ไอโฟน หก Plus ก็แบตเสื่อม แผนที่การหลงทางแล้วมีอะไรบ้างการหลงเธอ
โอ๊ะ อ่านหนังสือเธอจะเจอความรู้ แต่ถ้าอ่านใจเธอดู เธอจะเจอความรัก รักชัดๆเลยอะอืม หลงทางเหรอครับ ไปครับผมไปส่ง
พรหมลิขิต พรหมลิขิตพร้อมสามสี่ หนึ่งสองสาม
ตายแล้ว
คนนั้นสวยอ่ะ
คนนั้นก็แจ่มอ่ะแจ่มมาก
เออขาวมากเลยใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยนายเดินชนเราอ่ะขอโทษอ่ะเป็นป่ะลอยหน้าลอยตาอยู่นั่นแหละ
ตลกแล้วนายนั่นแหละเดินก็ไม่ดูทางแล้วยังจะให้ขอโทษอีกพูดจาไม่ให้เกียรติเลย
นายนี่พวกเรามาที่นี่นะต้อนรับได้แย่มาก
กูไม่ได้อยากต้อนรับนี่
พูดจาให้มันดีๆหน่อย
มีเรื่องอะไรกันอ่ะ
มันชนเราอ่ะนะ
ก็มันพูดจาไม่ดีแซวเพื่อนผู้หญิงเราอะ
ทำไมนายไม่ใจเย็นคุยกันดีๆ เราเป็นผู้มาเยือนนะ ให้เกียรติเขาหน่อยสิ
นั่นสิ เราอะเจ้าภาพนะ อะไรที่ปล่อยได้ก็ปล่อยบ้าง เราเจ้าภาพต้องต้อนรับดีๆ
ก็ได้เราขอโทษที่พูดจาไม่ให้เกียรติ
เออเราก็ต้องขอโทษนายด้วยที่เดินชนแล้วก็ยังพูดจาหาเรื่องพวกนายอีก
ดีจังดีกันแล้ว แต่ก็ต้องถึงเวลากลับแล้วอ่ะ
อย่างนี้เราก็ไม่ได้เจอกันอีกนะสิ
ได้เจอสิ ก็งานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่เจ็ดสิบไง
ชั่วดินฟ้า ชั่วดินฟ้า พร้อม สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม
มาร่วมมือกันสร้างงานฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบ ด้วยความร่วมมือของพวกเราธรรมศาสตร์จุฬากันเถอะ มาร่วมมือกันสร้าง
หนึ่ง สอง สาม